จักมื้อพ่อตาวิกนี่ขายปลา
โอ้ยหลาย เดือนมือ6-7 มื้อ
6-7 มื้อ
บ่มีหยังมีแต่ลงทุนน้ำแข็งไว้
ลงทุนน้ำแข็งเฒ่าแก่ยังมาเอาเทื่อหนึ่งแม่นบ่
อัดกระป่าไว้
เท่าใดบัดนี้ได้
บ่ได้เจ้าขาดทุน ใช้จ่ายแนวอื่น
พ่อค้าเนี่ยได้ขาดทุน
มันเงินใช้จ่ายทางอื่นหลายกว่า
มันเป็นน้ำปากน้ำท้องติ
น้ำปากน้ำท้องปลานั่นได้ขายแล้ว เลยไปน้ำปากน้ำท้องน้ำแข็งเนี่ย ค่าครัวเนี่ย
เอาสรุปแล้วเนี่ยค่าซื้อกับค่า ตอนเราขายเนี่ยมันได้เท่ากันบ่พ่อตา
มันได้หลายกว่าอยู่
ติโอ้ยก็ว่าซั่นแหน่
มันได้หลายกว่าอยู่ตัวมันถึงบ่ยัง เราซื้อกินเนี่ยก็ใช้หนี้ไปนำเนี่ย
เออมันก็บ่เป็นหยังดอก
กำไรมันน้อย
ลงทุนหมื่นกว่าได้9,000เนาะ <laughs> ก็ยังได้อยู่ดอกเว้ย
ได้เบิดหลายกว่าเอา เบิดหลายก็ได้
ได้ค่าเบื่ออยู่ดอกเว้ย
ก็ซื้อค่านี่ค่านี่อันนั้นอันนี้แน่นแล้ว กำไร
กำไรเป็นของ
มื้อละ200จ่ายไปมื้อละ400มันก็เลยหมด
เอาละปาน ก็เอาแล้วว่าติจะได้หลายกว่านี้
รายจ่ายมันหลายกว่า
งวดหน้าได้แล้วได้เลข
เท่าไหร่ล่ะ
17กับ18
17กับ18
มักตัวนี้เลย คันมันซื้อก็สิซื้อตัวนี้แหละ พ่อตา
ท่านได้
ท่านได้สอดส่องสอดญาณเบิ่ง
สอดส่องเบิ่งอยู่ บ่มีกระจิตกระใจแล้วเดี๋ยวนี้
อ๋อ
มันไปหมดหลายแล้ว
ค่าน้ำหนาวบ่
จ่ายค่าเลขเนี่ย เงินก็ได้กำไรมันก็ไปซื้อกระดาษขาวเนี่ย
เออ
ซื้อใบสาลีเนี่ยอาจารย์ซื้อขึ้นว่าใบละ50 บาทผมไม่ขาย
อยู่หันว่ามันเต็มได้ถังแดงหนึ่งแล้ว
โซขาดทุนว่า ขายใบ50 บาท ได้
บัดนี้จักมื้อบัดนี้ซุมนี้เขาเจ้าสิมาเอาอีกบัดนี้
จักแล้วแต่ป่า
ฮือเฒ่าแก่มาเรื่อยๆมาคนละเฒ่าแก่
เฒ่าแก่หนึ่งก็หน้ากลาง
โอ้
ก็บ่มีป่าให้เขาเจ้า ก็เขาบ่ได้คือเขา
บ่แม่นว่าอั่นท่าแต่พ่อใหญ่นี่มันเถาะ
บ่
ท่าหลายคน
หลายคน
บ่มีป่าส่งเขาเจ้า
บ่มีป่า
แต่มีป่าส่งสู่เฒ่าแก่เฒ่าแก่นี่โอ้ย ได้กำไรดีอยู่
ก็หมุนเวียนเรื่อยๆ
เอาเฮาไปเอาอยู่ไทยมาบ่ได้บ่
บ่เล่นปลาไทยบ่มีอีหยัง
บ่แม่นมันได้กำไรบ่
ปลาไทยมันเน่าเขาขายแพงตัวอาจารย์ โลละ60 70
ติ
มาขายเท่าไหร่เขาบ่ได้
เขาขาย45เจ้าของมาจ้างค่าคั่วอีก3 บาทมาขาย40ก็ได้กำไรเท่าใด8 บาทพุ่น ขาดน้ำหนักอีก
ว่าจะได้ขายก็เอาเป็นรถไปหยัง
นี่เอาแต่ได้ขายมัน โอ้ยจะเฮ็ดแบบเขาเถอะเว้ยโซจิไลให้มีจังหน่อยเนี่ย
ซื้อเลขก็บ่ถูก
โอ้ยซื้อรีบก็บ่ถือ
อืม
มันได้ป่าจักโลวุ3 4 มื้อ5 มื้อ เบิ่งก่อน
ถือเลขเขาได้ทานน้ำเพิ่นแน่ก็บ่ได้บ่
อ้าว
เสี่ยวเงินถือเลขเขาได้ทาน
โอ้ยเอาเงินอันนี้ละ
มื้อนี้โอ้งวดนี้ปล่อยได้แม่
ฮะ
นี่ล่ะ
เดี๋ยว
17 18เว้าอีหลีอีหลอเด้อนี่
เออ ถือเลขเนี่ยสิได้ออกของเพิ่นอยู่
ปลาคั่วก็ได้97โอ้197โลนึง
อืม คือบ่เอาอั่น
ขาดน้ำหนักหลาย
เปลี่ยนเมนูใหม่ให้มันได้แม่
ฮะ
คือมีแต่หยวกกล้วยแท้
ใส่หัวอาหารเบิด
บ่
หัวอาหารมีอยู่
อาหารใส่เป็ด ให้เป็ดเลี้ยงเป็ด
กล้วยอ่อนถึงกินกล้วยแก่ไม่ค่อยกิน
แต่คนเรานี่ก็หาใส่ปากเจ้าของยังยากเนาะ
อืมแม่
หาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังอีก มันสำบายคักเนาะ ซุมเป็ดซุมงัวซุมหยัง
นี่ตะปะโดนซื้อมา11 โลครึ่ง
เออ
มาทำแข็งไว้แล้ว มันสิเหลืออยู่11 โล
อืม
2ขาดไป3 ขีด
เราก็ได้กำไรอยู่ดอกเว้ยเนาะ ขายไปก็ โล ละแพงกว่าซื้ออยู่ดอกเว้ย
แย่งตัวอยู่ขาดหนัก
โอ้ แสดงว่าฟ้าวเติบเด้ขี่มอไซค์มานี่
เอาเงินมาคืน
ว้าว
ได้หลายกว่าเก่า
หลายก็เก้าจี
เออ
เอ้ยแห้งดี
ได้หลายก็เอาไปเด้อบัดนี้เจ้า
นะให้มันทุ่งให้มันปุ่นเลย
เออ
ก่อนได้ตั้งหลายใบเห็นบ่พูดอ่ะ
เดี๋ยวหลายก็เก้าดี
ดีบ่ ได้หลายกว่าเก่าเด้
ดีบ่มักจะเงินเดือนหลายๆแล้วก็น่าลอยอยู่ไพ่เป็นกระทบเป๋าขาดคือยัง
<laughs> มันหนักว่ะ
มันตกน้ำเลยก็จุ่มอยู่เงินเดือนหลายๆ
โอ้ยเอายังออกตลาด บ่ออก
ไปมาแล้ว
เอ้ย ไม่ขายดีแล้ว นี่มันเสา มันมือมันเสา
วันนี้ มันไปเที่ยวเดี๋ยวเดียวก็กลับเขาว่า
แม่น
บ่เอาโอ้นับเงินโอ้
<laughs>
เดี๋ยวนะของเงินแหม
ปาดโธ่ นับเงินอย่างเดียวเนาะ
นั่งนับเงินวันนี้แหมนี่เงินกองเอเล่อยู่นะ
คนได้หลายเนาะ ได้ที่มือของ
ไม่ได้กี่บาทเลยให้ก็บ่มีรายได้เด้
มันได้หน่อยก็ได้ซุมือมันก็
ใช่เลยเนาะ
ดีเด้ มือได้หลายก็ได้หลายมือได้หน่อยก็ได้หน่อย
อืม ขอให้ได้ทุกมื้อเนาะพ่อตา
ขอให้ได้ทุกมือ
ขายปลา
เออ
ขายปลาเขาบ่ได้ซุมือเนาะ อันนี้ก็ได้ซุมือ
นี่โทษกันสิขายซุมือ
ใส่อยู่บ่ได้หลาย
ขายตลาดนัดเท่านั้นแหล้ว
หมุนเงินบ่ทันเรียนมาถึงมันบ่ทัน
บ่อน เขาที่ออกรถที่ไปตลาด เขาเลย ไปบ่ไหว
สังขารมันบ่ร่างกายแล้ว
จ้ะ
มันบ่คือแล้ว
เอาหมดทุกคนหรอกเลยไปบ่ไหวแล้ว
เว้ากันกับของเขา
เขาก็ปีกาย
เกิดว่านยังว่าเขาอยู่
ของได้60กว่าแล้วเนี่ย นี่คือเด็กน้อยเกิดมาเลย
มันจะไปหา
นั่งโอ้ยนอนโอ้ยหรอก
ก็ได้ใส่
มันมาเก็บเงินอีกแล้วพ่อตา
โอ้ยจะสิขอดยามใดมันถ่าได้หน่อยที่ใดบ่
นั่นเห็นบ่ พอแต่มากก็ได้เงินเสียเงินแล้ว
โอ้ยโอ้ย
เอามาให้อยู่นี่ก็สิเสียดิ
เออเสียแล้ว
เอาเงิน500นี่บ่ใส่หัวแล้วถุง
เราบ่ได้ใส่กระเป๋าซ้ำ
เอา
ค่าเคียงสักบาท
ค่าบินนั่นนั่นค่า
ค่าหยัง
พัดลม
พัดลมใหญ่
อืมพัดลมยังว่า6,000
พัดลมอิหยังพัดลมแอร์เย็นบ่
ไอ้นั่น
โอ้ ปัญญาบางซี่มันบ่คิดฮอดมันแล้ว <laughs> ลมหนาวดอก
ย่ำโอ้ยลืมถามบ่ขึ้นบ่ย่ำ
โอ้เอาก็บ่ถามมันก็ไปเร็วเลย
ยามมันร้อนก็ พอได้อาศัยมัน เดือนละ600 หรือเดือนละ500
เอากระเป๋าเขาอยู่ไส
เดือนจักเดือน เดือนจักร้อย โอ้ย ไอ้นี่ก็บ่ได้มาเอาเงินแม่นจักเทื่อเด้อเว้ย
มันค่าตู้อีก ค่าตู้เหลืออยู่ 3,000
เหลืออยู่สี่งวด 2,000
สี่งวด 2,000
เดี๋ยว 5,000 ตัวนี้สองอย่าง
ไป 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 การทำมาหากิน หาอยู่หากิน พอเลี้ยงชีพ พอได้เก็บ เอาไว้ใช้เมื่อยามป่วยไข้ เงินคำกำแก้ว ถ้าฮู้จักเก็บ ฮู้จักหา ฮู้จักวางแผนในการใช้เงินก็อยู่ได้ แล้วก็ได้มีเงินเก็บ เพื่อเป็นผู้ร่ำรวย เป็นผู้มีเงินในการลงทุนลงฮอนในอนาคต ให้วางแผนในชีวิตเจ้าของ ถ้าใช้จ่ายไปโดยที่บ่วางแผนก็ไม่มีอะไรเป็นที่พึ่งของตนเองในเวลาป่วยไข้ เวลาเจ็บ เวลาป่วย เวลาไข้ เวลาแก่เฒ่า ก็ใช้ชีวิตไปวันๆ ก็จบสิ้นที่การบ่อาจหาญในตัวเจ้าของในการออกสู่สังคม บ่มีวินัยในการจับจ่ายใช้สอยของเจ้าของ ไปเห็นเขาเจ้าทำมาหากิน ก็เก็บมาคิด